สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาที่ส่งเข้ามาเรื่อง Bank for International Settlements หรือ BIS นะคะ ที่เขาว่ากันเป็นเหมือนธนาคารกลางของธนาคารกลางทั่วโลกเลย
ครับ สวัสดีครับ
ซึ่งเนื้อหานี้ก็พาเราไปดูตั้งแต่ที่มาที่ไปอำนาจที่อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ไปจนถึงคำถามเรื่องความโปร่งใสนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ก็น่าสนใจมากนะครับ BIS นี่เหมือนเป็นองค์กรหลังม่านจริง ๆ การทำความเข้าใจกลไกมันสำคัญมากเลย อ่านดูแล้วภาพรวมประวัติศาสตร์การก่อตัวก็ถือว่าชัดเจนดีนะครับ
ใช่ค่ะ ปูพื้นมาดีเลย แต่ว่าจุดแรกที่รู้สึกว่าน่าจะขยายความได้อีกนะคะ ก็คือการเชื่อมโยงอำนาจของ BIS ให้เห็นผลกระทบที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ ทั้งตอนนี้แล้วก็ในอนาคตด้วย
อือหือ เห็นด้วยเลยครับ คือเนื้อหาบอกเราว่า BIS มีอำนาจยังไง กำหนดมาตรฐานอะไรบ้าง Basel Accords หรือการเป็นศูนย์กลางประสานงาน โอเค อันนี้เข้าใจ
ค่ะ
แต่คำถามคือ แล้วอำนาจที่มันดูอยู่ไกลๆตัวเราเนี่ย มันกระทบชีวิตเราจริง ๆ หรือเศรษฐกิจที่เราเห็นเห็นกันอยู่ยังไงบ้าง
ใช่ใช่เหมือนกับว่า แล้วมันสำคัญกับฉันยังไง จุดนี้อาจจะยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่
ใช่เลยครับ ตรง so what factor เนี่ยแหละ ที่ผมว่าทำให้มันคมขึ้นได้อีกนะ
เราอาจจะต้องดึงเรื่องจากระดับโลกมาก ๆ ให้มันมาใกล้ตัวผู้ฟังมากขึ้นไหมคะ อย่างเช่นเรื่อง Basel Accords ที่พูดถึง
ถูกต้องครับ คือแทนที่จะบอกแค่ว่ามันคืออะไร เราอาจจะลองเจาะลึกไปเลยว่าไอ้กฎเกณฑ์พวกนี้มันส่งผลยังไงจริงๆ
เช่น
เช่นลองดูเรื่อง Basel Accord ใช่ไหมครับ เอามาขยี้ต่อเลยว่ามันไปเพิ่มต้นทุนการกู้เงินของ SME บ้านเราไหม เทียบกับบริษัทใหญ่ ๆ หรือในประเทศที่พัฒนาแล้วมันมีความเหลื่อมล้ำตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อ ทำให้เห็นภาพความแตกต่าง
ครับ หรือว่ากฎพวกนี้จริง ๆ แล้ว มันกระทบแต่แบงก์ใหญ่ ๆ กันแน่ มีกรณีตัวอย่างไหมที่ชี้ชัด ๆ ได้
ก็น่าสนใจนะคะ หรือจะมองไปข้างหน้าเลยก็ได้ อย่างเรื่องที่กำลังฮิตๆกัน
เรื่อง CBDC ใช่ไหมครับ สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง
ใช่ค่ะ อันนี้ BIS จะเข้ามามีบทบาทกำกับยังไง แล้วมันจะกระทบเรายังไงบ้าง
นั่นน่ะสิครับ คือการตัดสินใจของ BIS ตรงเนี้ยอาจจะกระทบเรื่องความเป็นส่วนตัวทางการเงินของเรา หรืออาจจะเปลี่ยนทิศทางนโยบายการเงินไปเลยก็ได้นะ
ใครจะได้ใครจะเสียจากกติกาที่ BIS อาจจะวางขึ้นมาตรงนี้น่าจะขยายความให้เห็นภาพได้เยอะเลยค่ะ
ครับ หรืออีกมุมหนึ่งคือลองมองวิกฤตใกล้ ๆ ตัวเรามากขึ้น
อย่างตอนปี 2008 หรือช่วงโควิด
ใช่ครับ แทนที่จะเน้นแต่วิกฤตเก่าๆ ไกลๆ ลองชี้ให้เห็นเลยว่าตอนนั้น BIS ทำอะไร หรือไม่ได้ทำอะไร
แล้วผลมันออกมาเป็นยังไงบ้าง
อันนี้น่าจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า เออมันใกล้ตัวกว่าที่คิดนะ
ใช่ครับทำให้เห็นผลกระทบที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้มากขึ้น อำนาจที่ดูนามธรรมของ BIS มันก็จะมีความหมายขึ้นมาทันที
โอเคค่ะ ชัดเจนเลย งั้นไปประเด็นถัดไปนะคะ ที่คิดว่าน่าจะเสริมได้อีกก็คือการลงลึกเรื่องผลกระทบต่อกลุ่มคนที่มันหลากหลายแตกต่างกันมากขึ้น
ครับ เห็นด้วยครับ คือเนื้อหามีพูดถึงผลกระทบต่อประเทศเล็ก อย่างตอนต้มยำกุ้ง อันนั้นดีเลย ใกล้ตัวเรา
ค่ะ
แต่ว่าภาพรวมส่วนใหญ่มันยังดูเป็นการวิเคราะห์ระดับมหภาคอยู่ คือผลต่อประเทศต่อระบบการเงินรวม
ซึ่งก็สำคัญนะคะ แต่บางทีมันอาจจะยังไม่พอให้คนอ่านทุกคนรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันเกี่ยวกับฉันจริง
ๆ ถูกต้องครับ จุดที่น่าจะเสริมได้คือ การฉายภาพให้เห็นว่าไอ้มาตรฐานจากบาเซลหรือการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันส่งผลต่อคนกลุ่มย่อยๆ หรือภาคส่วนต่างๆ ในสังคมเรา แตกต่างกันยังไงบ้าง
ๆ ไม่ใช่แค่ภาพรวมประเทศอย่างเดียว
ใช่ครับ เพราะนโยบายจากข้างบนมันไหลลงมาข้างล่างอยู่แล้ว แต่ผลกระทบมันไม่เคยเท่ากันเลย
หมายถึงว่าเราอาจจะต้องลองยกกรณีศึกษาหรือสร้างเรื่องราวที่มันเจาะจงมากขึ้น เพื่อให้เห็นความแตกต่างตรงนี้หรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ
ค่ะ
เช่น เอาเรื่อง Basel III ที่เน้นเรื่องเงินกองทุนธนาคารเนี่ย มาเปรียบเทียบให้ชัดๆ เลยว่า มันกระทบธนาคารพาณิชย์ข้ามชาติใหญ่ๆ ที่ทับทรัพยากรเยอะ กับธนาคารท้องถิ่นเล็กๆ ในบ้านเรา หรือในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยต่างกันยังไง
อือหือ แบงก์เล็กอาจจะต้องลดการปล่อยกู้ไหม หรือเสียเปรียบในการแข่งขันหรือเปล่า
นั่นแหละครับ การเจาะแบบนี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะ
หรืออาจจะลองสร้างเป็นสถานการณ์สมมติ
ก็ดีครับ สร้าง scenario ขึ้นมาเลย เช่น สมมติ BIS ออกกฎคุมฟินเทคเข้มๆหน่อย เพื่อลดความเสี่ยง
ค่ะ
แล้วมันจะกระทบผู้บริโภคที่พึ่งบริการพวกนี้มากๆ อย่างในบ้านเรา หรือในอาเซียนแอฟริกายังไงบ้าง ค่าบริการจะแพงขึ้นไหม คนที่เข้าไม่ถึงแบงก์เดิมจะลำบากขึ้นหรือเปล่า
โห อันนี้เห็นภาพเลยค่ะ
หรืออีกแนวทางคือนำเสนอเสียงสะท้อนจากมุมต่างๆ อาจจะอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ หรือสมมุติขึ้นก็ได้นะ จากมุมนักเศรษฐศาสตร์ประเทศเล็ก ๆ หรือเจ้าของธุรกิจที่ต้องปรับตัวตามกฎที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนร่วมกำหนด
ว่าเขารู้สึกยังไงเจออุปสรรคอะไรบ้าง
ใช่ครับ พวกเขามีมุมมองยังไงกับระบบที่เป็นอยู่ การเพิ่มมิติพวกนี้เข้าไป มันจะทำให้เนื้อหามีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย
อิงค่ะทำให้เห็นว่าเรื่อง BIS ไม่ใช่แค่เรื่องไกลตัวของแบงก์ชาติหรือนักการเงิน แต่กระทบคนหลากหลายกลุ่มจริง
ครับ มันจะเชื่อมโยงจุดต่างๆ ได้ดีขึ้นจากห้องประชุมที่บาเซล มาถึงชีวิตจริงของผู้คน
ๆ ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายค่ะ ที่คิดว่าน่าจะช่วยให้เนื้อหานี้มันกลมกล่อมขึ้น ก็คือการเพิ่มมุมมองที่สมดุลเกี่ยวกับความจำเป็นของ BIS ควบคู่ไปกับการวิพากษ์วิจารณ์
ประเด็นนี้สำคัญเลยครับ คือต้องชมก่อนนะว่าเนื้อหาเดิมเนี่ยชี้ให้เห็นด้านที่น่ากังขา ความลึกลับ อำนาจที่ไม่ค่อยโปร่งใส ผลกระทบต่อประเทศเล็ก ๆ ได้ดีมาก อันเนี้ยเป็นมุมที่สำคัญจริงๆ
ค่ะ
มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องโครงสร้างอำนาจที่ไม่เท่าเทียมกันในโลกการเงินเลยนะครับ
แน่นอนครับ แต่เพื่อให้การวิเคราะห์มันรอบด้านขึ้นไปอีก การให้พื้นที่กับเหตุผลหรือความจำเป็นที่ทำให้องค์กรแบบ BIS มันยังอยู่ได้ แล้วก็ยังได้รับการยอมรับ ถึงแม้บางทีอาจจะแบบจำใจก็ตาม ก็น่าจะช่วยได้เยอะ
ไม่ได้แปลว่าให้ลดการวิจารณ์ลง ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นการทำให้ภาพรวมมันสมบูรณ์ขึ้น เหมือนตอบคำถามว่าทำไมกลไกแบบนี้ถึงเกิดขึ้นมา แล้วก็ยังอยู่ได้ ทั้งๆที่มีเสียงวิจารณ์เยอะแยะ
มันจะกระตุ้นให้คนอ่านคิดตามในหลาย ๆ มุมมากขึ้น เข้าใจความซับซ้อนของมัน
ใช่ครับ เราอาจจะลองตั้งคำถามหรือนำเสนอมุมมองโต้แย้ง counter argument ที่มีเหตุผลรองรับ เพื่อสร้างสมดุลกับประเด็นเรื่องอำนาจ ความไม่โปร่งใสที่เนื้อหาเน้นอยู่แล้ว
แล้วเราจะนำเสนอความสมดุลนี้ยังไงดีคะ โดยที่ไม่ทำให้ประเด็นวิจารณ์หลักมันดูอ่อนลง
มีหลายวิธีเลยครับ ลองดูนะ
ค่ะ
อาจจะลองตั้งคำถามเชิงสมมุติไปเลยว่า ถ้าไม่มี BIS หรือกลไกกลางแบบนี้เลย จะเป็นยังไง
อ๋อ
โดยเฉพาะตอนวิกฤตหนัก ๆ อย่างปี 2008 หรือช่วงโควิดเนี่ย การประสานงานระหว่างธนาคารกลางจะเกิดขึ้นได้ไหม หรือจะช้าไปจนระบบพัง การมี BIS มันช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้จริงไหม มากน้อยแค่ไหน การสำรวจคำถามนี้จะช่วยให้เห็นบทบาทอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ ก็น่าคิด
หรืออาจจะหยิบยกข้อถกเถียงเรื่องความลับในการประชุมขึ้นมาคุย ว่ามันอาจจะจำเป็นในระดับหนึ่งหรือเปล่า เพื่อป้องกันตลาดแตกตื่นจากข้อมูลที่ยังไม่ควรเปิดเผย
อืม
แล้วก็ลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียนี้กับเรื่องความโปร่งใสที่เราวิจารณ์ไป ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ไม่มีคำตอบง่ายๆ ขาวดำไปเลย
ค่ะ ทำให้เห็น trade off
ใช่ครับ หรือสุดท้ายอาจจะตั้งคำถามปลายเปิดทิ้งท้าย ชวนคิดต่อว่ามันมีทางเลือกอื่นไหมสำหรับกลไกกำกับดูแลการเงินโลกที่มันจะสมดุลกว่านี้ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความโปร่งใส ความเป็นธรรม
มีข้อเสนออะไรใหม่ ๆ ในทางวิชาการหรือในเวทีโลกบ้างไหมคะ
ประมาณนั้นครับ การเพิ่มมุมมองพวกนี้เข้าไป ผมว่ามันจะทำให้การวิเคราะห์ BIS มันลึกซึ้งรอบด้านขึ้น ไม่ใช่แค่ชี้ปัญหา แต่ยังสำรวจความซับซ้อนเบื้องหลังด้วย
ค่ะ ทำให้การวิจารณ์มันดูหนักแน่นขึ้นด้วยนะคะ เพราะแสดงว่าเรามองรอบด้านแล้ว
ครับผม
สรุปแล้วข้อเสนอแนะหลักๆ ของเราวันนี้ก็มี 3 ประเด็นนะคะ คือ 1. ทำให้ผลกระทบของ BIS มันจับต้องได้ เชื่อมโยงกับปัจจุบันมากขึ้น ผ่านตัวอย่างที่ใกล้ตัว ร่วมสมัย
ครับ
2. ขยายมุมมองให้เห็นผลกระทบต่อกลุ่มคนที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่ภาพรวมใหญ่ๆ
อือหือ
และ 3. สร้างความสมดุลของเรื่อง โดยพิจารณาถึงความจำเป็นเชิงระบบ หรือบทบาทอีกด้านของ BIS ควบคู่ไปกับการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เพื่อช่วยให้เนื้อหาเกี่ยวกับ BIS ชิ้นนี้ มันคมขึ้น มีมิติมากขึ้น สื่อสารได้ทรงพลังยิ่งขึ้น ลองเลือกปรับในส่วนที่คิดว่าสอดคล้องกับเป้าหมายดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้ทั้งหมด
และแน่นอนค่ะ ถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขเนื้อหาตามข้อเสนอแนะเหล่านี้ หรือมีประเด็นอื่น ๆ เพิ่มเติม และอยากให้เรากลับมาพิจารณาอีกครั้ง ก็ส่งกลับมาได้เสมอเลยนะคะ
ยินดีเสมอครับผม